สวัสดีครับ ก็กลับมาพบกับช่องของผมอีกครั้งหนึ่งนะครับ ในวันนี้ผมจะมาอยู่ในโปรแกรม Premiere Pro อีกเช่นเคยนะครับ แล้ววันนี้ผมก็จะมาอธิบายนะครับว่า Toggle the Track เนี่ยมันคืออะไรนะครับผมในโปรแกรม Premiere Pro เนี่ยมันมีความหมายว่าอะไรนะครับ เดี๋ยวเราไปดูกันในโปรแกรมได้เลยนะครับอ่ะโอเค คราวนี้นะครับผม ตอนนี้เราอยู่ในโปรแกรม Premiere Pro แล้วเนาะ เดี๋ยวผมจะอธิบายนะครับว่า Toggle the Track เนี่ยมันคืออะไรนะครับ เอ่อ Toggle the Track เนี่ยมันคืออันนี้ครับผม เพื่อนๆดูได้เลยนะครับ มันคือสีน้ำเงินอยู่ตรงนี้นะครับ วี หนึ่ง วี สอง วี สาม นะครับ เอ หนึ่ง เอ สอง เอ สาม มันหมายความว่ายังไงนะครับ ก็คือเวลาที่เราอะครับนำ footage มาลงบนไทม์ไลน์เนี่ยนะครับผม เราจะให้คลิปเนี่ยมันอยู่ใน layer track ไหนเนี่ย อันนี้คือเขาเรียกว่า track หนึ่งนะครับ track หนึ่งก็คือ layer หนึ่ง track หนึ่ง track สอง track สามนะครับ แล้วทีนี้ถ้าสมมุติว่าเราเอา footage เนี่ยมาอยู่บนเหนือ layer หนึ่ง layer สอง layer สาม ขึ้นไปเนี่ย ในจอ preview เนี่ยมันจะแสดงผลนะครับผมสำหรับคลิปที่อยู่บน layer ที่สูงกว่านะครับ อ่า อันนี้คือผมพูดแบบภาพรวมนะครับ เดี๋ยวจะให้ดูเป็นตัวอย่างนะครับ อ่า สมมุติผมเอาลากโลโก้ Facebook ลงมานะครับบนไทม์ไลน์ มันก็จะอยู่บนหน้าจอนะครับผม อันนี้คือจอ preview นะครับ อ่า อันนี้คือ layer สองนะ ส่วนอันนี้ layer หนึ่งนะครับ layer หนึ่งคือคลิปวิดีโอของผมนั่นเองนะครับ ทีนี้ถามว่า toggle the track เนี่ยคืออะไรนะครับ ก็คือสมมุติว่าถ้าเราเอ่อไม่ต้องการที่จะใช้ layer นี้นะครับ คือพูดง่ายๆ ถ้าให้พูดแบบขมวดปมอ่ะ มันก็คือเหมือนเป็นการเปิดปิดคำสั่งในการทำงานในการใช้ layer นั้นๆนะครับ เดี๋ยวทีนี้เดี๋ยวจะให้ดูนะ สมมุติว่าผมต้องการที่จะอะไรเดี๋ยวเอานี้แล้วกัน อ่ะ สมมุติว่าผมปิด layer ที่หนึ่งก็คือผมปิดนะครับ ถ้าสมมุติว่าเราปิด toggle the track เนี่ย มันจะเป็นสีเทาอย่างนี้นะครับ แล้วถ้าสมมุติว่า layer ไหนที่เราจะใช้งานเนี่ย เราก็จะเป็น วี สาม นะครับ สมมุติว่าเรามี footage อยู่บนไทม์ไลน์นะครับผม แล้วทีนี้เราอยากจะ Copy นะครับ อย่างเช่นอาจจะเป็น Copy layer เนี้ยนะครับ มาอยู่ในแถบๆนี้นะครับผม ซึ่งวิธีการของมันนะครับ ก็คือผมกด Ctrl C นะครับ หรือถ้าเป็น Mac โอ เอส ก็เป็น Command C อย่างนี้นะ หลังจากนั้นเราก็เลื่อน playhead ไปในจุดที่เราคิดว่าเราอยากจะวางนะครับ ข้อดีของมันก็คือถ้าสมมุติว่าเรากด Ctrl V สมมุติอ่ะถ้าในกรณีที่มันยังอยู่ใน วี หนึ่ง เนี่ย เอ่อ มันจะสมมุติเรากด Ctrl ปุ๊บเนี่ย มันก็จะมาวางทับใน layer ที่เราอ่ะติ๊กอันนี้ไว้ อันนี้คือข้อดีของ Toggle the Track นะ กับการถ้าสมมติผมปิดอันนี้แล้วผมกด Ctrl V อีกรอบหนึ่ง มันก็จะเอา footage ที่เรา Copy เนี่ยมาวางไว้บน layer ที่เราต้องการนะครับ ซึ่งมันจะมีข้อดีในการที่เราเนี่ยเอ่อมานั่งตัดต่องานนะครับ แล้วแบบว่าเราอยากจะ Copy layer หรือ Copy Text ที่มันแบบว่าซ้ำๆกัน movement ซ้ำๆกันเนี่ย มันก็จะสะดวกนะครับในการที่เราจะทำงานตัดต่อของเรานั่นเองนะครับ อันนี้คือผมไม่มั่นใจนะว่าผมอธิบายแบบครอบคลุมไหมแต่ผมอยากให้แบบเพื่อนๆเข้าใจ อ่ะ เดี๋ยวจะเดี๋ยวจะให้ดูอีกตัวอย่างหนึ่งนะครับ สมมุติว่าผม อ่ะ ผมติ๊กไว้สองอันนี้นะ ถ้าสมมุติว่าเราติ๊กสอง layer นี้ มันจะเอาไอ้ footage เนี่ย สมมุติว่าเราเลื่อนไปข้างหน้าแล้วเราอยากจะ Copy วางนะครับ มันจะเอาวางไว้ layer ที่ต่ำที่สุดนะครับ แล้วค่อยไล่ขึ้นไปอ่าในกรณีนี้ผมติ๊กอันนี้ไว้ใช่ไหมผมก็ผมก็กด Ctrl V เห็นไหมเหมือนกันนะครับ ก็เป็นโลโก้ Facebook นะครับ มันก็จะอยู่ layer นี้ กับการถ้าผมปิดอันนี้ใช่ไหมแล้วผมกดปุ๊บอ่าหรืออย่างนี้ผมกดปุ๊บอ่ามันก็ไม่ทับซ้อนกันนะครับ มันก็จะเป็นแบบว่าสอง footage ที่อยู่บนสอง layer นะครับอ่าเดี๋ยวเราเอาไลน์มาลองดูบ้างนะครับอ่ากลัวเพื่อนๆไม่เข้าใจนะครับ ก็เลยแบบว่าอธิบายไปเรื่อยๆนะครับอ่าอย่างเงี้ยเหมือนกันนะครับกับการถ้าสมมุติผมกดตรง วี หนึ่ง เนี่ย มันก็จะมาซ้อนทับตรงนี้นะครับ มาแทรก layer ตรงตรง layer หนึ่งนะครับ ซึ่ง layer หนึ่งเนี่ยเรามีฟุตดิบอยู่แล้วนะครับ ประมาณนี้ในส่วนของ Audio เนี่ยก็เหมือนกันเลยนะครับ ก็คือไล่จากบนลงล่างนะครับ ผมก็ A มาถึง เอ หนึ่ง มาถึง เอ สาม นะครับ อันนี้ก็ วี หนึ่ง ไปถึง วี สาม นะครับ ก็ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้าสมมุติว่าเพื่อนๆดูคลิปนี้แล้วยังไม่เข้าใจเนี่ย ทักมาหลังไมค์หาผมได้นะครับผม เดี๋ยวผมอาจจะอธิบายเพิ่มเติมนะครับ แต่คือผมอธิบายเป็นคำพูดไม่ถูกนะ เพราะว่าผมเรียบเรียงคำไม่ค่อยถูกนะครับ แต่แต่คิดว่าแบบผมอธิบายเป็นแบบภาพให้ละกันเนาะว่าแบบมันมีข้อดียังไงนะครับ ก็คือมันก็จะมีข้อดีประมาณนี้แหละนะครับผม ถ้าสมมติ layer ไหนเราไม่ใช้เนี่ยเราก็กดกดวางก็ได้นะครับ อะไรประมาณนี้นะครับ เพื่อนๆถ้าสมมุติว่างงหรือไม่เข้าใจเนี่ยก็ทักมาหลังไมค์ได้เลยนะครับ เดี๋ยวผมจะทิ้งไลน์ไว้ตรงมุมล่างๆของจอนะครับ ผมก็ add มาคุยกันได้นะครับ มาปรึกษากันได้นะครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงประมาณนี้นะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้านะครับสำหรับวันนี้ผมขอตัวลาไปก่อน ขอบคุณทุกการติดตามกดไลค์กดแชร์ขอบคุณมากขอบคุณทุกคนที่มาคอมเมนต์มากๆนะครับ แล้วเดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ไปแล้วบ๊ายบายสวัสดีครับ